สวัสดีค่ะจอยอยู่กับ Raptor V6 สีเทาค่ะ สีนี้เนี่ยเป็นสี signature ของรุ่น Raptor เลยนะคะ ยอดจองเข้ามาเนี่ยถล่มทลายเลย แล้วรุ่นนี้ของเรานะบอกเลยนะคะว่าท็อปที่สุดแล้วค่ะ เป็นรถกระบะที่ High Performance นะคะ เพราะว่าเขาได้ยกตัวเครื่องยนต์ V6 ค่ะ เข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว ตัวเครื่องยนต์ V6 เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในรถรุ่น High Series นะ รถสปอร์ตนะคะ รถความเร็วสูง แต่ว่าวันนี้ค่ะมาอยู่กับเราแล้วคันนี้นะคะ ให้กำลังเกือบถึง 400 แรงม้าเลย ซึ่งหมายความว่าในรถกระบะบ้านเราที่เป็น bi-turbo ตัว Ranger นะคะ เขาอยู่ที่ 210 แรงม้าใช่ไหม ตัวนี้ก็เกือบ 2 เท่าเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่เลือกใช้ตัว Raptor เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีรถสปอร์ตอยู่แล้ว รถที่เป็น High Performance อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเลือกรุ่นนี้ไว้ที่จะเก็บไว้ใน Collection เพื่อที่จะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ เปิดเส้นทางใหม่ๆนะคะ ในที่ที่เราไม่เคยไปหรือว่ารถคันเก่าเนี่ยเราอาจจะพาไปไม่ได้นะ ก็คลิปเต็มๆเนี่ยของรีวิว Raptor จอยจะทิ้งไว้ที่ข้อความด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้จอยขอให้พี่ๆทุกท่านค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สนุกกับเจ้า Raptor คันนี้นะ สวัสดีค่ะ